ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์ ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูเข็มทิศมาดู guideline ของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้กันนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไร เจ้าชะตา <laughs> เป็นอะไรจ้าชาววันจันทร์ฮะ ใจชุ่มๆนะคะ ใจชุ่มๆ ตั้งแต่วันอาทิตย์ละ เอ๊ะ อาทิตย์นี้เป็นอะไรกันนะ อะไรย้ายอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่มีดงไม่มีดาวย้ายหรอกค่ะหมอโจหนูนี่แหละจะย้าย <laughs> จะย้ายไปไหนนะ อืม ไหนดูซิ วันจันทร์พลังงานส่องนะคะ ส่องเก่งนะ อาทิตย์นี้นะ ไหนไหนไหน ในเรื่องของการงาน โอ้ ดิวเลย ในเรื่องของการงาน ชาววันจันทร์ ใครไปมูมาแล้วบ้างคะ ไปมูมาแล้วในเรื่องของการงานการเงินอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าได้นะ เดี๋ยวมันจะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ อาจจะให้ตามคิวนะคะนะอาจจะช้าหน่อยสิ่งที่ไปขออาจไปมูมานะคะ เรื่องการงานก็ยังเป็นอย่างเดิมๆนั่นแหละค่ะระวังในที่ทำงานเนี่ยจะมีการใช้อารมณ์มีแต่คนหน้าดุๆมีแต่คนนิ่งๆนะคะนะมีการนินทากาเลเป็นกลุ่มๆอะไรประมาณนี้นะชาววันจันทร์นะอาทิตย์นี้จะเจอกับเรื่องแบบนี้แล้วก็ในบางท่านก็อาจจะมีประชุมเยอะนิดนึงนะคะประชุมอะไรนักหนาอันเก่ายังจำไม่ได้ยังทำไม่เสร็จเลยอะไรอย่างนี้จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะเนาะมันก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยนะ ระวังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะการใช้อารมณ์ละจะ ทำให้เกิดอาการทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานได้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เอ่อใครที่จะออกงานเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำที่เก่าก่อนดีกว่านะคะอย่าเพิ่งออกงานนะเพราะว่ายังยังไม่ใช่ช่วงที่ดีจังหวะที่ดีในการออกงานเนาะส่วนใครที่สมัครงานไว้เนี่ยยังคงนิ่งอยู่ยังคงต้องรออยู่นะคะที่เรา <laughs> พี่พัดปวดหัวเลยใช่ไหมอืมจะพอวันอาทิตย์หมดชุดกอดๆนะคะนะนะคะเห็นดวงแล้วก็ เห็นใจนะคะ เอ่องานเงินการเงินอืมการเงินจริงๆแล้ว <laughs> อาจจะมีงานด่วนๆให้มาทำหรือมีงานเป็นจ็อบอะไรเข้ามาด่วนๆให้ชาววันจันทร์ได้ อ่าเขาเรียกว่ามีเงินเข้ามาในระบบได้นะคะจริงๆแล้ววันจันทร์ช่วงนี้เนี่ยเขาก็ ประหยัดอดออมนะเขาทำแบบว่าแบ่งเงินเป็นสัดเป็นส่วนนะคะว่า ส่วนไหนเป็นส่วนไหนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขามีความมัธยัสถ์นะช่วงนี้นะ อืม นะคะมีเกณฑ์จะคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะชาววันจันทร์นะยังคงต้องหมุนอยู่นะสู้ๆนะจ๊ะ อืม ระวังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ค่าประกันทั้งหลายประกันรถประกันชีวิต มีค่ารักษาสุขภาพอะไรพวกนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆที่อาจจะยังเราไม่ได้แพลนไว้อาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เข้ามาด้วยบางท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านแปลงเรือนหลังคารั่วเพดานรั่วเอ่อหลังคา แตกร้าวพื้นทรุดอะไรอย่างนี้ได้นะคะนะมีเกณฑ์พวกนี้ด้วยต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ งานเงินความรักความรักคนที่มีคู่อาจจะนิ่งๆไปคู่ของเราอาจจะนิ่งๆไปโดยเฉพาะใครที่คุยกับคนต่างชาติต่างศาสนาอะไรอย่างนี้นะคะนะมันมีพลังงานที่นิ่งไป นะชาววันจันทร์ก็เลยแบบบางทีก็โมโหนะอะไรอะสัญญาอะไรไว้แล้วทำไมถึงนิ่งไปอะไรอย่างนี้นะบางคนก็มีอาจจะมีสัญญาสัญญาว่าเออจะจะโอนเงินมาให้นะเดี๋ยวจะเอาเงินอะไรมาให้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า เอ่อมีพลังงานว่านิ่งไปชาววันจันทร์อาจจะมีอาการโมโหนะคะเพราะว่าพลังงานของแฟนนิ่งๆนะคะนะ อืม หรือมีเกณฑ์ว่าตัวชาววันจันทร์เองระวังไม่สบายไป สามสี่ วันนะคะนะ มีเกณฑ์ไม่สบายไป สามสี่ วันต้องระวังด้วยนะ อืมส่วนคนโสดคนโสดนี่ก็ รอค่ะมีพลังงานรอจริงๆค่ะส่องรอสรุปแล้วจะยังไงที่หายไปเนี่ยจะติดต่อกลับมาไหมอะไรอย่างที่คุยคุยไว้อะจะทำยังไงมีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาคือไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวค่ะนะคิดว่าเออสงสัยนิ่งไปแล้วล่ะไม่ติดต่อมาละอยู่ๆติดต่อมาเฉยเลยอะไรอย่างนี้นะคะในพลังงานคนที่รอนะคะ นะ อืม นะใครที่มีคนรักก็ระวังนิดนึงนะไม่ตัวคนรักก็ตัวของชาววันจันทร์เองนั่นแหละจะไม่สบายนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะ นะคะงานเงินความรัก คนเก่าๆนะคะใครที่ผิดหวังเรื่องความรักมานะคะพลังงานคนเก่าเนี่ย จริงๆแล้วชาววันจันทร์ยังกอดเก็บยังมีความคิดถึงอยู่ยังไม่ปล่อยวางนะคะเพราะฉะนั้น ปล่อยวางเถอะนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันไปนะคะนะปล่อยวางเนาะ สุขภาพอย่างที่หมอจูนบอกค่ะชาววันจันทร์นะมีเกณฑ์จะไม่สบายนะ ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อ สามสี่ วันนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะ ระวังข้อมือข้อเท้าเกี่ยวกับข้อมือข้อเท้านะคะ แล้วก็บางท่านอาจมีเกณฑ์จะต้องไปพบหมอคุณหมอนัด นะคะมีเกณฑ์ต้องไปฟังคำวินิ ฟังคำวินิจฉัยของหมอบางท่านอาจจะมีเรื่องของความดันระวังในเรื่องความดันมีเรื่องให้โมโหมีเรื่องให้ไม่ ไม่สุขอารมณ์จนแบบมันปี๊ดขึ้นมาเลยต้องระวังเรื่องอารมณ์นะ แล้วก็ระวังคอบ่าไหล่คอเคล็ดนะคะคำวินิจฉัยของหมอในบางท่านอาจจะเจอในเรื่องของ เอ่อก้อนเนื้อหรือซีสอะไรบางอย่างบางท่านก็อาจมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนสะบ้าหัวเข่าอะไรพวกนี้ชาววันจันทร์จริงๆก็กลัวนะคะกลัวการผ่าตัดเนาะก็ไปฟังไปฟังคำวินิจฉัยคุณหมอก่อนนะคะนะ อืม แล้วก็ระวังระบบน้ำด้วยนะบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกรวยไตเนาะกรวยไตอักเสบหรือเกี่ยวกับไตนะ สุขภาพโชคลาภโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะมันจะหวิดไปหวิดมาเฉียดไปเฉียดมาอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเด่นนะคะสื่อนำโชคได้แก่สิ่งสื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ ทะเบียนบ้าน นะคะแล้วก็เลขที่มีคนมาบอกนะนิดนึงใครที่บ้านใครมีศาลพระภูมิไปดูให้หมอจูนหน่อยนะคะว่าหลังคาตรงของศาลพระภูมิเนี่ยมีอะไรแตกหักเสียหายไหมมีนางรำมีอะไรที่ชำรุดไหมพื้นชำรุดไหมแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่านั่นบ่งบอกถึงสภาวะการเงินของตัวลูกดวงเองนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ขึ้นมาว่าท่านที่มีศาลพระภูมิเนี่ยต้องมีอะไรแตกหักเสียหายร้าวนะคะลองไปสำรวจดูหน่อยนะคะถ้ามีก็จัดการให้เรียบร้อยนะ สุขภาพโชคลาภ โชคลาภบอกไปแล้วเนาะเลขหน้าไพ่ได้แก่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปด แล้วก็ สองศูนย์ สามสีนำโชคได้แก่สีเขียวสีแดงและสีเหลืองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมา ที่ถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้เขาบอกว่าการไปทำบุญผ้าขาวห่อศพหรือถวายโลงศพนะคะถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะนะถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นะ